กินหอยบำรุงหอยนะจ๊ะ หอยนางรม ยั่วยั่วจะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ก้อยค่ะ แม่ก้อยในกินกับก้อยนะคะ วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมากินอาหารทะเลกันค่ะ วันนี้เปลี่ยนเมนูบ้างเนาะ ก็เปลี่ยนจากปลาร้ามาเป็นอาหารซีฟู้ดกันนะคะ วันนี้ วันนี้แม่ก้อยก็คือนี่เลยค่ะ ปูนึ่งสองกิโลค่ะ แล้วก็กุ้งเผาอีกสองกิโลค่ะ แล้วก็นี่เลย หอยนางรม หอยนางรมสดๆนะจ๊ะ หอยนางรมสดๆอีกเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม แล้วก็ผักแอมเนาะ โอเค ก็ค่ะ อันดับแรกเราก็มาเทน้ำจิ้มกันก่อนเลยจ้า น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเขา สุดยอด ใช้ได้เลย ขอชิมน้ำจิ้มก่อนเนาะ อันดับแรก การชิมน้ำจิ้มนะคะ วิธีการก็คือเราก็ต้องแอมกับผักนั่นแหละ จะได้รู้รสชาติน้ำจิ้มเขาเป็นยังไงบ้าง อืม น้ำจิ้มผ่านเด็ด น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยค่ะ แล้วก็ซื้อที่ ร้าน เขานึ่งฟรี เผาฟรีค่ะ แล้วก็แถมจิ้มมาให้ด้วยนะคะ กินน้ำปูกันดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้นะคะ ปู แม่ก็ชอบกินปูตัวผู้ เพราะว่าปูตัวผู้เขาจะเนื้อแน่น วิธีการดูปูก็คือว่าปูตัวผู้ ท้องก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นปูตัวเมีย เอ๊ะวันนี้เราเลือกปูตัวเมียมาหรือเปล่า ปูตัวเมีย เราหาให้ อืม หาไม่เจอ คือปูตัวผู้อ่ะ อันนี้เขาจะแหลมๆ เข้าใจไหมคะ แต่ปูตัวผู้อ่ะ เขาจะเป็นแบบป้านๆเนาะ แล้วก็ชอบกินปูตัวผู้เพราะเนื้อมันแน่นมาก อืม ปูสดมันก็หวานอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ แกะแกะแกะ นี่ค่ะวิธีการกินปู เอาสิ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  อืม หวานมาก หวานมากพูดเลย อืม ปูอ่ะตัวผู้อ่ะเนื้อเขาจะแน่นแล้วเขาจะหวานมากจริงๆ นี่ค่ะแกะออก นี่ แล้วก็นี่นะคะเราจะไม่กินนะไอเนี่ย ปอดมันอะ แกะออกแกะออก นี่ แล้วก็หักปูเลยหักเลย อืมหักเข้านะเวลาหักให้หักเข้าอย่างนี้ค่ะ นี่ นะจ๊ะ ดูกันนะ อืม โอ้ยอย่าให้พูดเลย จิ้มน้ำพริกก่อน อันนี้เป็นปูไซส์เล็กนะคะไม่ใช่ไซส์เล็กไซส์กลาง โลละ อ่าเจ็ดร้อยบาทค่ะตัวนี้นะคะที่เราเห็นในตู้เนาะมันตัวใหญ่ดีแม่ก้อยก็เลยเลือกปูตัวใหญ่มา อืมเนื้อหวานมากจริงๆ อืม บอกเลยนี่นี่นี่ อืม เนื้อแน่นมาก แกะปูไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอ่ะ ป้อนตากล้องแกะให้ได้ไหม อร่อยมาก เนื้อสดมาก อืม มันได้ใจมากเลยอ่ะ กรรเชียงปู กรรเชียงปูอ่ะ กรรเชียงอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ หวานมาก ปูอะสดไม่สดล่ะดูกินรสชาติดูก็รู้ว่า หวานมาก อืม อืมได้ยินเสียงไหม แกรบแกรบมากเลยจ้า กระเด็นกระดอน <laughs> อุ้ยกระเด็น <laughs> อันนี้ค่ะกล้ามปู กล้ามปูกล้ามปู กล้ามปูยั่วมากแม่ ดู โอ้ย อืม เลอะไปหมดแล้วก็โอเค <laughs> อร่อยมาก นี่ขอดูอีกทีได้ไหม อืม อืม ขอดูดปูก่อนได้ไหม อืม แต่กล้องอยากกินด้วย แต่กล้องนางอยากกินด้วย กรรเชียงปูยั่วๆจ้ะแม่ โอ้ ยปูเนื้อปูร่วง อืม อืม กรรเชียงปู แต่ก็อยากกินน้ำลายสิ <laughs> อร่อยอ่ะ อืมนัวมาก ต้องดูดให้หมดค่ะขาปงขาปูดูดให้หมดอร่อย อืม รสชาติน้ำจิ้มอร่อยมาก นี่อะไรนะที่มองไปนี่คือมองตากล้องสงสารตากล้อง ยั่วมาก ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โอ้โอ้ อ้าว ให้ออก นี่จ้ะ นี่แน่ ดูสิดูดูดู ดู ดูไว้ลวง เลอะเสื้อ การแกะปูได้กินเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ แฮปปี้เนาะ มีความสุขอะ เนื้อแบบ จัดเต็มมากอะ ดูดิ โอ้โห ซื้อไซส์ใหญ่มาก็คุ้มแล้วเนาะ ขอกินน้องกุ้งดูบ้างนะคะ กุ้งมันแก้วยั่วๆจ้ะแม่ หัวกุ้งค่ะ อืม อร่อยมาก อืม กุ้งมันแก้ว อืม กราบ ฟินปากมอมด้วย กุ้งหวานมาก หวานจริงๆ กุ้งก็ซื้อมาสองโลค่ะ ปูก็ซื้อมาสองโลเหมือนกันวันนี้ พอดีคำมากเลยค่ะ อืม ขอล้างปากแป๊บนึงนะคะ ขอล้างปากแก้วนึง นี่ทีเด็ด หอยนางรมหอย กินหอยบำรุงหอยนะจ๊ะ หอยนางรมยั่วยั่วจ้ะแม่ อ่า อะไรต่อลืมไปแล้ว แล้วอะไรต่อนี่อ่ะ อืม ยังไงดีแม่ยังไงดีกระถินจ้ะ กระถินจ้ะ กระถินยั่วๆจ้ะแม่ ตากล้องมีกลืนน้ำลายเล็กน้อย เดี๋ยวประเด็นคือจะอ้ำเข้าปากได้ไหม คงไม่ได้อ่ะ อ้ำเข้าปากไม่ได้ใหญ่ไปอ่ะ เอาละนะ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  นะ กินไหม อืม อืม อืมอร่อยมากอ่ะ หอยนางรมสดๆนะเวลาเขาเจอน้ำจิ้มแล้วก็เจอ ผักกระถินไปเนี่ย มันเหมือนเคมีมันตรงกันอ่ะแล้วมันแบบ มันทำให้รสชาติของหอยนางรมหวานขึ้นมากเลยนะจริง อืม ที่สุดของแกอร่อยมากค่ะเนาะ จริงๆ หอยนางรมสดๆหอยตัวเล็กอ่ะก็อร่อยอยู่แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันจะเต็มปากเต็มคำดี จริงๆ อืม ชีวิตเนี่ยสุดยอด สุดยอดมากๆ อืม อืม อันนี้ขึ้นสวรรค์เลยอ่ะอร่อยสุดๆไปเลยจริงๆ โอเคแล้วล่ะ เขิน <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชมกันจนถึงท้ายคลิปเลย วันนี้แม่ก้อยพากินอาหารซีฟู้ดจัดเต็มจัดหนักค่ะ ปูม้านึ่งค่ะ กุ้งเผา เขาเรียกว่าอะไรนะ กุ้งมันแก้วยั่วๆจากเพื่อนๆปูสดสดกรอบกรอบๆหอยนางรมไซส์บิ๊กบึ้มค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจัดเต็มนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงแล้วชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่ก้อยด้านล่างด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมกันถึง คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะ แม่ก้อยบอบบางทางอารมณ์มากเลยค่ะ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทานอะไรนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ รู้ไหม อาหารทะเลไม่ต้องไปกินถึงทะเลก็ได้ค่ะ อาหารสดๆ ใหม่ๆ สะอาดมีให้เพื่อนๆเนี่ยอย่างที่เห็นเลย ใครอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนกินที่ไหนตามไปดูอีกคลิปหนึ่งด้านหน้าเลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ